ลาบเลือดพี่น้อง แซ่บๆมึงกันนะมื้อนี้
เสียง เสียง
มันหมูปิ้ง
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มากินข้าวนำกันจ้า
นี่ขัว
ขัว
นี่ลาบพี่น้องสวัสดีครับ มา
ลาบแล้วจะเอาไปคั่ว
อยากกินลาบ โอ้ย
ซอยเองให้พักเพิ่นให้มาเนี่ย
เนี่ยเป็นหยัง
คือได้หลายแท้ พักเพิ่นให้มาบ่
อืม
ครับ
อืม ครับพริกเลย อืม ครับ สะเดา อืม
ส่งของให้พี่น้องเขาได้มื้อนี้
แซ่บ
เพิ่นบ่คิดอยาก
ก้อยขึ้นอยาก
แต่น้อยแล้ว เราเราจังซี่แหม คือเราสิกินจังซี้เราก็ย้านเพชรกินบ่บ่มีแนวกินเพชรก็ว่าบ่เป็นหยังคั่วเอาก็ได้ เราอยากอะแหมพี่น้องแต่ว่าเรา เราหลีตูนเราแหม ย้านเราหิวนำว่าบ่หิวดอกกินโลด นี่ล่ะคนอยู่นำกัน
เปิดซักตลาดไม่ต้องกินลาบกินก้อย
มันนี่ด้วยสิ มีโชคมีลาภดิ
จัง อืมมีโศกมีลาบ
อืม ตาเป็นหยัง
อิหยัง ฮะ
ตาเป็นหยัง
นี่นี่หยุ่ม
อืม มันฮอดด้วยตา
อืม เล่นกัน
เนเน่ไปโรงเรียน มื้อเช้านี้ไปโรงเรียนคุณครูว่า อ่า น้องเนเน่ ช่วงนี้อย่าเพิ่งหยุดโรงเรียนเด้อ คุณครูสิพาซ้อมเต้น เพราะว่าสิงานอิหยังคะ งานวันเด็ก คุณครูสิพาซ้อมเต้น ได้ไปเต้นพู้นเดะ อำเภอพู้นน่ะ
ศูนย์ศูนย์
อันที่เราพาเนเน่ไปปีที่แล้วแหม ที่
ศูนย์ไง
เออ นั่นล่ะ ที่มีเอาเด็กน้อยขึ้นไปเต้นน่ะ
อืม
นั่นล่ะ ต้องได้นำลูกไปอีก เด้อ
แต่ละโรงเรียน
อืม
แต่ละศูนย์
เอาเด็กน้อยขึ้นไปเต้นแจกขนม
ทางเทศบาลเขาจะจัด
อืม
วันเด็ก
ผู้ใดมีโรงทานก็เฮ็ดโรงทานให้เด็กน้อย
แจกขนมเล็กน้อย
อืม เอาเด็กน้อยไปเต้นแหละพี่น้อง อืม
การวันเด็ก แต่ละเทศบาลเขาจะจัดเนี่ย
แม่นบ่
อืม
ของเราเทศบาลหยัง
เทศบาลเมืองหลวงเห็นมั้ย
วังหลวงก็จัด
อืม บักยังไง
อืม อยู่วังหลวงนี่ เออ ปีนั้นเนาะ ปีที่แล้วนี่ล่ะเนาะ
อืม
ที่เราพาเนเน่ไปเบิ่งน่ะเนาะ แล้วคนหลาย
คนเต็ม
คนหลายเลยบ่พาลูกเข้าไป
เพราะว่าช่วงนั้นมัน โควิดอืมโควิดกำลังซาง
โควิด แต่ว่าอยู่อั่นหน้าโรงบาลนั่นพาเนเน่ไปอยู่ เนเน่ก็ขึ้นไปเต้นเนาะ
ๆอืม จังซั่นละ
ตอนนั้นยังบ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ
เล็กน้อยไปนี่เขาเจ้าแจกหมด
อืม
เดี๋ยวเขาเจ้าก็มี โรงทานเห็นบ่
กางเต็นท์เฮ็ดโรงทาน
ผู้ปกครอง
เออ
ก๋วยเตี๋ยวขนมไอศกรีมอิหยัง แจกฟรีนะ
ผู้ปกครองก็กินได้
เอา
อิ่มแล้ว
ว่าแซ่บซะบ่ครัว
ข้อยบ่ม่วนในหัวข้อย พ่อจ๋าข้อยกินน้ำแหน่
คือบ่เปิดเพลง ประมาณ
จั่งสิม่วนติ
อืม
คิดได้จั่งใดวะ ข้อย กินยาลงไปสองเม็ดว่าหั้น กะทิ
วันเด็กมือเลย ผ้าบ่
ห้าหรือหกนั่นล่ะ เสาร์ที่สองเสาร์แรกของปีบ่แม่นบ่ เสาร์ที่สองของปีบ่
วันเด็กใกล้ๆเลยเลย
ก็นั่นแหละเสาร์แรกหรือเสาร์ที่สองแหละข้อยจำบ่ได้ วันเสาร์ คำขวัญวันเด็กจักอิหยังบุ ถ้าเป็นเด็กน้อยนี่ต้องจำให้ได้เดะเนาะ
ออกก็ฮอดข้อสอบพุ่นแล้ว
แม่นบ่
อืม
ผู้ใดจำบ่ได้นี่โอ๊ย เออเออ
ออกฮอดข้อสอบพุ่นแล้ว
สิว่าหยังติ กินเด้อ ไปสั่งขี้มูกก่อน
อ่ะกระดาษแบ่งให้เมียก็ยังกินบ่หมด ผสมกับหิวเลยเดี๋ยวนี้พี่น้อง
คืออยากซื่อๆดอก
เรียกว่าจะแกงผักขี้เหล็ก ซื้อเครื่องมันมาแล้ว
เด็กบ่มี
อืม อืมแซ่บ อืมคำยังไง โอเคแล้วก็ สวัสดีครับ
สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องจ๋า